จะมานไม้นะครับโลบนี้นะ มีครับผมมีครับผม ว้าว นี่ครับ ปลาโชนนะครับ กับมีลาวนะครับ มานจริงนะครับนี่ครับปลาเน่นอีกแล้วนะ อ่าครับครับสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพามาเล่อ่าลอบดักปลานะครับหรือว่าพามากู้ไส้ อ่าที่ว่าผมดักไซผีหลอกปลาไว้นะครับอ่าครับ ก็ ไม้ก็คือไม้เดิมนะครับไม้อ่าคางถนนนะครับที่ว่าผมดักไว้ก็คือสีลูกนะครับไม้นี้นะครับก็คือขางโกนก็คือ ที่ว่าผมพามาดูก็คือไม้ถูกลูกเลยนะครับได้ปลาโชนปลาลาดแล้วก็ปลานิลนะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกลูกที่ว่าอ่าผมได้อ่า อ่าสอนวิธีนะครับสอนวิธีการใส่ลอบดักปลาให้มันมัน นะครับแต่เดี๋ยวจะยกลูกนี้นะครับเป็นลูกเล็กนะครับนะครับเรากันไปลุ้นกันเลยครับผมจะมานไม้นะครับ ครับไปลุ้นกันเลยนะ ครับ ดักตังไว้กัน สามวันเลยนะครับสามวันสามคืนนะ ไม่มีนะครับผม ครับ เฮลนะครับ อ่าครับก็ไม่มีก็ใส่ตังไว้โตนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันแล้วนะครับสัก อ่าสองสามวันนะครับ จากหลบนี้มันไม่คาวนะครับเดี๋ยวหลบน้ำมันก็ตรงคาวนะครับ อ่าครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับอีกสามลูกนะครับอีกสามหลังนะ แต่หลบนี้ไม่เข้ากันค่อยมาลุ้นกันหลบหน้านะครับ กันยังตั้งไว้ที่เดิมนะครับผม อ่าครับก็มาลุ้นหลังที่สองกันต่อนะครับ กับหลังที่สองนะครับที่ว่าครั้งก่อนก็คือมานะครับได้ปลาช่อน อ่าไปหนึ่งแต้มนะครับหลังนี้นะครับ แต่รอบนี้นะครับจะมาเหล่าไม้นะครับลุ้นกันนะครับ เล่มันกับลอยคนยกเลยนะครับลูกนี้นะ ไม่มีนะ เล่เหมือนกับว่าลอยไข่ยกเลยนะ ถ้าไม่มีก็ใส่ไว้ตัวนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ปลาพอกแกงมาเนี่ย ตอนนี้ก็ยกท้องลูกก็แห้วนะทั้งสองนะ อ่าก็ลงเอาไว้ที่เดิมอีกสักโลบนะครับ ถ้าว่า อ่ามาดูครั้งหน้าถ้าว่าไม่ได้ก็คือจะย้ายที่นะ แล่มันลอยเคยยกเลยนะ อ่าครับกลับไปลุ้นกันอีกสองหลังนะ อ่าครับก็มาลุ้นหลังที่สามกันต่อนะครับหลังที่ว่าได้ปลาลาดขังโกนนะ จะมานไม้นะครับรอบนี้นะ มีครับผมมีครับผม อ๋อ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับ สองเต็มนะครับตัวนี้ตายเลยนะครับเสียดายครับ นี่ครับ โอ้โหตายโพ่งเลยนะครับตัวนี้นะ นะครับ มาอีกแล้วนะ ตายโพ่งเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับนี่ครับ จริงๆได้สองเต็มนะครับ ครับตัวนี้นะครับ ตัวนูพองเลยนะครับ ดูครับเปื่อยนะพองเลยนะเสียดายมากเลยนะ ครับ กลับมาอีกแล้วนะครับครั้งนี้นะ กันนี้ลูกที่สามนะครับกับผมกัดไซไว้ที่เดิมนะครับผม ครับใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ก็เสียดายนะครับ ตายนะครับ จริงได้สองตัวนะครับก็เอาไม่ได้เลยนะครับโพ่งเลยนะครับอีกตัวนึงนะครับ ปลาช่อนตัวสวยๆนะครับไม้นี้นะ ครับ กับตัวที่ตายก็คือเท้ากันเลยนะครับเมื่อกี้นะแต่เสียดายนะครับตายครับผม โพ่งเลยนะครับนี่ครับ ไม่ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวก็ไปรุ่นอ่าลูกที่สีกันนะครับลูกที่ว่ามานตลอดเลยนะครับการรอบนี้ก็จะมานอีกเหล่าไม้นะครับก็ต้องอ่าลุ้นกันครับผม <coughs> ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันนะครับหลังที่สีนะ อ่านี่นะครับหลังที่สีนะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับหลังนี้นะ นะครับ จะมานไม้นะครับรอบนี้นะ ลอยไข่ดึงออกมาเล่เลยนะครับ กับมีลาวนะครับ มันจริงนะครับนี่ครับปลานิลอีกแล้วนะ ใครดึงใส่ผมนะครับหักเม็ดแล้วนะ อ่านี่นะครับ ลูกที่สี่นะครับมาอีกแล้วนะครับปลานิลนะครับ กับไส้ก็ไม่รู้ใคร ลอยยกดูนะครับพังไม่เลวนะ นะครับหมานะครับปลานิลนะครับ อ่าครับก็มาดูผลงานวันนี้กันนะครับที่ว่าได้นะครับกับการอ่ากู้ลอบดักปลานะครับก็คือไม้เดิมนะครับไม้เดิมนั่นก็ใส่ก็คือสีลูกเหมือนเดิมนะครับไม้นี้นะครับก็คืออ่ารอบนี้ก็คือไม้อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวว่าเสียดายนะครับอ่าปลาช่อนอ่าลูกที่สามนะครับ ก็ตามจริงได้สองตัวนะครับก็อีกตัวนึงก็คือพองนะครับเอาไม่ได้เลยนะครับก็เลยทุ่มนะครับก็มาลูกที่สี่ก็อ่าได้ปลานิลอ่าไปอีกตัวนะครับก็เป็นสองตัวนะครับ กับกับข้าวกันวันนี้ครับพ่อได้กินแล้วนะครับผมนะครับมาดูผลงานกันครับ อ่านี่นะครับผลงานนะครับปลาช่อน นั่นก็ปลานิลนะครับนี่ครับมาอีกแล้วนะครับ รอบนี้นะครับปลาช่อนปลานิลนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับดักตั้งวายทิ้งวายนะครับแถวบ้านผมก็คือเรียกการเรียกอ่าเรียกว่าการดักไซผีหลอกปลานะครับ นี่ครับ มานๆนะครับ นี่ก็กับข้าวนะครับ พอได้กินเลยนะครับพอได้แกงนะครับ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับผมอ่าครับก็ผมก็ยังตั้งไว้ที่เดิมต่อนะครับตั้งสีลูกนะครับตั้งสีลูกหรือว่าสีหลังนะครับอ่าครับก็ประมาณสักสองสามวันนะครับค่อยมาลุ้นกันแล้วครับผมนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นะครับมันๆนะครับ ปลานิลปลาช่อนนะครับสองแต้มนะครับ